อ โอเคนะคะ จะเห็นหน้าชัดจักบ่ก็บ่รู้เนี่ย กำลังใจให้ยายอ้วน สวัสดีทุกๆคนจ้า ยายอ้วนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านจ้า อยู่ใต้แซ่บได้อจ้าเด้อ ยายอ้วนคันแม่นบ่อยากเฮ็ดก็คือให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้ล่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ใดเลิกงานแล้ว ยายอ้วนเลิกแต่สี่โมงครึ่งเนี่ยยายอ้วนแล้วยายอ้วนเลิก อย่าลืมเด้อพี่น้อง เข้าไป ถ้าหมู่พวกมาหาก็เข้าไปหาหมู่พวก อืมหมู่มาหาก็ไปหาเพราะว่ามื้อมื้อนี้สิยายอ้วนเฮ็ดสองมื้อยายอ้วนเฮ็ดแล้วล่ะจ้า มื้ออื่นก็สิได้พักผ่อน สิได้พักบ่น้อ บ่ค่อยรู้เรื่อง กดนั่นกดนี่ก็บ่ค่อยเป็นปานใด แต่ว่า ก็ค่อยๆเบิ่งไปเพราะว่าเรา ทำกับข้าวให้สามีทำงานก่อนนะคะจ้า สวัสดีจ้าเฮ็ดให้แซ่บๆอาหารอีสานอีสานบ้านเฮา กับข้าว แบบแนวมันๆแนวอีหยังยายอ้วนก็เบื่อห้วย มาให้คนเฒ่าเมื่อยแท้น้อบาดเนี่ย เมื่อยก็อดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยจักเมื่อย ยายอ้วนนี่เฮ็ดงานคักกะดอ เฮ็ดงานหลายแต่งานเบายายอ้วนยายอ้วนบ่เฮ็ด ยายอ้วนเป็นคนเป็นคนง่วงนอนคนจ้า ที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียน มาส่งกำลังใจให้สวัสดี มีสุขกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อกำลังใจให้ยายอ้วน สวัสดีทุกๆคนจ้า ยายอ้วนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านจ้า อยู่ใต้สวัสดีจ้า ได้หยังกินข้าวเนาะจ้า ข้าวแลงเลิกงานและบ่ตกหวบหาบพ่อใหญ่มากมันคือให้ยอดข่อยตกคักตกแน่แท้พี่น้องเอ้ย เจ้าหมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ แสงแดดแสงแดดมา สวัสดีทุกๆคน ไปถึงไสกันแล้วเนาะพี่น้อง ได้ดงได้ดาวได้ เครื่องมือกันหรือยังเนาะก็อดเอา ใหญ่แล้วอดเอา แม่นบ่จ้า หวัดดี แต่ก็เฮ็ดคือเก่าแหละจ้าคันบ่เฮ็ดก็คือเหงา ที่หายไปก็คือบ่สบาย เออ จักเมื่อย ยายอ้วนนี่เฮ็ดงานคักกะดอ เฮ็ดงานหลายแต่งานเบายายอ้วนยายอ้วนบ่เฮ็ด ยายอ้วนเป็นคนเป็นคนง่วงนอน เพิ่นก็ส่งเครื่องมือมาให้คือกันแหละแต่ว่า ยังบ่ทันได้ผ่านยังบ่ทันได้เข้าเกณฑ์แต่ดาวน่ะผ่านแล้ว แต่ว่าเครื่องมืออย่างอื่นสวัสดีนะคะทุกๆคน งานงานเฮาก็เฮ็ด งานพ่อใหญ่มากก็เฮ็ดน้อม อาบน้ำยังไม่ทำกับข้าวเลยจ้าวันนี้ <laughs> ได้ ได้ยังเฮ็ดน้อกับข้าวมื้อนี้มาเด้อมาเด้อมานั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้นะกัน กินข้าวหรือยังโช ไปซื้อกับข้าวหรือยัง โอเค แต่ก็เฮ็ดคือเก่าแหละจ้าคันบ่เฮ็ดก็คือเหงา ที่หายไปก็คือบ่สบาย เออ ให้พากันเฮ็ดเอา จังผู้ใดได้หมู่น้อยๆอยากได้หมู่หลายน่ะก็ หมู่ไปคอม เพิ่นก็ส่งเครื่องมือมาให้คือกันแหละแต่ว่า ยังบ่ทันได้ผ่านยังบ่ทันได้เข้าเกณฑ์แต่ดาวน่ะผ่านแล้ว แต่ว่าเครื่องมืออย่างอื่น คนบ่ได้เรียนสูงน่ะเนาะพี่น้องเนาะ คนเรียนน้อย <laughs> คนเรียนน้อย เรียนน้อยบ่แม่นเด็ก เฮ็ดทั้งสอง สวัสดีทุกๆคนจ้าโอเค เก่งจังเลย แซ่บเด้อจ้าเด้อ ยายอ้วนคันแม่นบ่อยากเฮ็ดก็คือให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้ล่ะ ผู้ใดเลิกงานแล้วก็มาเด้อ ตัวมื้ออื่นน่ะ ยายอ้วนบ่ค่อยอยากกับข้าวบ่ค่อยหิวปานใด อยากกินแบบสวัสดีทุกๆคนเพื่อนๆ เพื่อนๆชาวเลียวทุกๆคนสวัสดีจ้า เอ้ย มาเด้อมาเด้อมานั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้นะกัน แสบหน่อยมาอีกก็สิ <laughs> เมื่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อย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 น้ำแสบหน่อยเขาก็นอดพี่น้องเอ้ย สวัสดีสุขคนสุขคนนะจ้า สวัสดีนะคะ เยี่ยมไปย่าม ยายอ้วนยังเมื่อยอยู่ยายยายอ้วนเร่งงานสองมื้อแล้วแล้วแล้วยายอ้วนสิพักแล้วบัดนะ พักจนกว่างานใหม่สิมาแต่ว่าเขามาแล้วแหละก็นอดพี่น้องเอ้ย สวัสดีสุขคนสุขคนนะจ้า สวัสดีนะคะ จังสันเด้อพี่น้องเด้อคันอยากได้หมู่หลาย เพิ่นเพิ่นตามเฮาเฮาก็ตามเพิ่นจังซี่นะก็แต่ว่าสิให้แนะนำแนะนำเรื่อง เฮ็ดจังสั่นจังซี่ ในสวัสดีนะคะทุกๆคน งานงานเฮาก็เฮ็ดงานพ่อใหญ่มากก็เฮ็ดน้อม มันก็เลยมันมันเหงาตัวคันบ่ได้เว้านำหมู่นำพวกอยู่ผู้เดียวมันเหงา วันนี้ แต่ก็เฮ็ดคือเก่าแหละจ้าคันบ่เฮ็ดก็คือเหงา ที่หายไปก็คือบ่สบาย เออ <laughs> ไปเอเพิ่นมากดไลค์มาคอมเมนต์ให้หลายอยู่ยายอ้วนยังนั่งเซาเมื่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยัง ให้พากันเฮ็ดเอา จังผู้ใดได้หมู่น้อยๆอยากได้หมู่หลายน่ะก็ หมู่ไปคอมอาบน้ำยังไม่ทำกับข้าวเลยจ้าวันนี้ <laughs> ได้ ได้ยังเฮ็ดน้อกับข้าวมื้อนี้ เลิกงานเสร็จแล้ว ถ้าก่อนเด้อ โอเคนะคะ จักเห็นหน้าชัดจักบ่ก็บ่รู้เนี่ย หอนมื้อนี้ยังทันได้เบิดอยู่มันหลาย ลูกเต้าก็ตักไปกินนำแล้วล่ะ สวัสดีจ้าสุคุณสุวรรณี อยากไปย่ามให้เมื่อสุคนให้แล้วมื้อเดียวนั่นล่ะแต่ว่า <laughs> ไปบ่ได้เมื่อย เมื่อยเฮ็ดงานหลายกำลังใจให้ยายอ้วน สวัสดีทุกๆคนจ้า ยายอ้วนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านจ้า อยู่ใต้ก็บ่ค่อยรู้เรื่องกดนั่นกดนี่ก็บ่ค่อยเป็นปานใด แต่ว่า ก็ค่อยๆเบิ่งไปเพราะว่าเฮา ผ่อนหายเมื่อย เราจะสิไปเฮ็ดงานบ้าน ล้างถ้วยล้างจาน ได้หยังกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเอ้ยแสงแดดแสงแดดมา สวัสดีทุกๆคน ก็ส่งมาให้แต่ว่าบ่ทันยัง ยังบ่ทันเข้าเกณฑ์ของเพิ่นนะยังยังบ่ได้โฆษณา ว่างอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดอิหยังแต่ว่า ถ้ามีงานเฮ็ดก็ เออดี ตกฮวบฮาบพ่อใหญ่มากมันคือให้ยอดข่อยตกคักตกแน่แท้พี่น้องเอ้ย เจ้าหมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ กล่องอยู่ในโทรศัพท์อยู่เด้อพี่น้องเด้อของ เอ ไอ แล้วนะเห็นเฮาเบิดว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด ให้เบิ่งเอาเด้อ อยากไปย่ามให้หมดสุคนให้แล้วมื้อเดียวนั่นล่ะแต่ว่า <laughs> ไปบ่ได้เมื่อย เมื่อยเฮ็ดงานหลายกอกใต้ต้มห่มบักกอกเย็นเย็น พักผ่อนพักผ่อน พักก็อดเอา ใหญ่แล้วอดเอา แม่นบ่จ้า หวัดดีเม่นไปกดไลค์ให้ก็ตอบหมู่ตอบหมู่แล้วก็ตามหมู่ แต่ว่า ช่วงยายอ้วนเร่งงานก็คือยังบ่สวัสดีจ้า ได้หยังกินข้าวเนาะจ้า ข้าวแลงเลิกงานแล้วบ่กันกันไป สุผู้สุคน ซอยเหลือซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะ โอเคกินข้าวจ้า สวัสดีสุคนเด้อจ้าเด้อ แซ่บเด้อจ้าเด้อ ยายอ้วนคันแม่นบ่อยากเฮ็ดก็คือให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้ล่ะจั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อคันอยากได้หมู่หลาย เพิ่นเพิ่นตามเฮาเฮาก็ตามเพิ่นจั่งซี้นะ กะซั้นบ่มีเงินซื้อกินเด้เนาะพี่น้องแม่นบ่ <laughs> โอเค โอเคพี่น้อง สวัสดีสุขอาบน้ำยังไม่ทำกับข้าวเลยจ้าวันนี้ <laughs> ได้